พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดียามเช้าค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 15 กันยายน 2563 กันนะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ถ้าชอบคลิปของนุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยนะคะและเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยมารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกได้เลยค่ะ นุ้ยพยายามปักหมุดตามคำขอให้ทุกวันนะคะถ้าวันไหนไม่ปักวันนั้นยุ่งจริงๆต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองในช่วงนี้นะคะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางนะคะโดยทะเลอันดามันบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันนะคะควรงดออกจากฝั่งในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ค่ะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กันยายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนะคะจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะทั้งนี้เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก จะเคลื่อนผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะและคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไปค่ะ และในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 กันยายน จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้อ่าวตังเกียค่ะและชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนนะคะส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะสำหรับคลื่นลมนะคะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นสูง 3-5 เมตรเลยค่ะและอ่าวไทยนะคะคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ข้อควรระวังนะคะในช่วงวันที่ 18 ถึง 20 ก็ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาดูพยากรณ์อากาศแต่ละภาคกันเลยค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อำเภอชนแดน ฝนโปรยและหนักสลับกันไปค่ะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ อำเภอหล่มสัก มีฝนช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ ฝนค่อนข้างหนัก อำเภอหนองไผ่ฝนเล็กน้อยและหนักช่วงเย็น ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเมืองอาจมีฝนโปรยนะคะ ช่วงเย็นค่ะ ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็น อำเภอวิเชียรบุรีฝนโปรยและหนักช่วงเที่ยงถึงช่วง 3 ทุ่มค่ะ จังหวัดตาก อำเภอแม่ละมาดนะคะ ฝนเล็กน้อยและหนักช่วงเที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอแม่สอด ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอเมือง ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึงช่วง 3 ทุ่มนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส จังหวัดชัยภูมินะคะ อำเภอบำเหน็จนรงค์ ฝนโปรยช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเมือง ฝนหนักช่วง 4 โมงเย็นถึงประมาณ 3 ทุ่มค่ะ อำเภอแก้งคร้อ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงค่ะ ถึง 2 หรือ 3 ทุ่มนะคะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง 3 ทุ่มค่ะ ส่วนที่อำเภอภูเขียวนะคะ ฝนหนักช่วงเย็นค่ะ ประมาณ 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ แต่ช่วงเที่ยงบ่ายๆอาจมีฝนโปรยค่ะ จังหวัดนครราชสีมา อำเภอสีคิ้ว ฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอโชคชัย ฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายๆนะคะ อำเภอคอนบุรี ฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอเมืองฝนหนักช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นและอาจมีฝนโปรยในช่วงดึกๆนะคะ อำเภอโนนสูงฝนหนักในช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งฝนเล็กน้อยในช่วงดึกๆค่ะ อำเภอโนนไทยฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายๆนะคะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งฝนหนักในช่วง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ ฝนโปรยช่วงเช้าประมาณ10โมงถึง2ทุ่มค่ะอำเภอเมืองฝนโปรยช่วงเช้าและอีกช่วงหนึ่งประมาณ4โมงเย็นค่ะ อำเภอนาดูนฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นแล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะช่วง2ทุ่มค่ะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยฝนหนักช่วงบ่ายๆและอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณช่วง6โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเสลภูมิฝนโปรยค่ะช่วงเที่ยงอำเภอเกษตรวิสัย ฝนโปรยช่วงเย็นค่ะอำเภอเมืองฝนโปรยช่วง4โมงเย็นนะคะ อำเภอสุวรรณภูมิฝนโปรยช่วงบ่ายๆค่ะและอีกช่วงหนึ่งก็ประมาณช่วง3ทุ่มหรือ4ทุ่มนะคะ อำเภอเมยวดีฝนโปรยช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ40ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีและกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส จังหวัดกาญจนบุรีนะคะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยและหนักช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นค่ะอำเภอบ่อพลอยฝนหนักช่วงเที่ยงถึง6โมงเย็นค่ะ อำเภอพนมทวนฝนหนักช่วงบ่ายถึง6โมงเย็น แล้วก็อำเภอท่ามะกานะคะก็เช่นเดียวกันฝนหนักช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นค่ะ อำเภอสุดท้ายอำเภอท่าม่วงฝนเล็กน้อยและหนักช่วงบ่ายถึง6โมงเย็นเช่นเดียวกันนะคะ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะอำเภอกบินบุรีฝนเล็กน้อยและหนักช่วงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะหลัง6โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะฝนหนัก อำเภอเมืองฝนหนักช่วง10โมงเช้าถึง6โมงเย็นแล้วก็ช่วง ประมาณ2ทุ่มนะคะฝนหนักค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะ อำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ อำเภอหลังสวนฝนโปรยและหนักช่วงเช้าถึงบ่าย 3 โมงค่ะ อำเภอปะทิวฝนหนักช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็ฝนเล็กน้อยช่วงหลัง 6 โมงเย็นค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ จังหวัดพังงานะคะ อำเภอคุระบุรี ฝนหนักช่วงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ และอาจมีฝนโปรยช่วงดึกๆค่ะ อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเช้าถึงบ่ายๆนะคะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส จังหวัดนนทบุรีนะคะ อำเภอบางบัวทอง ฝนเล็กน้อยช่วงบ่ายๆค่ะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ อำเภอบางกรวย ฝนหนักช่วงบ่ายถึง 6 โมงเย็น แล้วก็อีกช่วงหนึ่งหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ อำเภอบางใหญ่และอำเภอเมือง ฝนเล็กน้อยช่วงบ่าย แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะคะ ช่วงหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ จบพยากรณ์อากาศวันที่ 15 กันยายน 2563 นะคะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day ในพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ